ครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม Soul Saver Online อีกแล้วนะครับ อ่า คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว patch เนาะ เพราะว่าวันนี้มันเพิ่งอัปเดต patch ใหม่นะครับ อัปเดตวันที่ สิบหก สิงหาคมครับ สองพันยี่สิบสาม เนาะ อ่า patch นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแฟชั่นเนาะ แฟชั่นประจำ patch นะครับ แฟชั่นประจำ patch ก็จะเป็น อ่า นี้จะเป็นเซตแบบเหมือนงานฤดูร้อนเนาะ อารมณ์แบบงานดอกไม้ไฟฤดูร้อนของแบบพวก พวกอะไรอะ พวกญี่ปุ่นเงี้ย อืม แบบอารมณ์แบบเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้นะครับ แต่เห็นในกลุ่มบอกว่าอะไรอะ เซตสกอยอะ <laughs> นะครับ ผมว่าอันนี้ก็น่ารักดีนะ เนี่ยเซตพวกเนี้ย ดูแบบ feel แบบ summer อย่างงี้เนาะ เห็นแล้วแบบใส่หน้าใส่ไปแบบเที่ยวทะเลอย่างงี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ ถุงเนาะ ถุงประจำ patch นะครับ ก็จะเป็นถุงในสุ่มในสุ่มเนาะ แล้วก็ในสุ่มอีกที <laughs> ของดีๆก็จะมีอ่าพวก Heavenly Chest นะครับเนาะ เป็นกล่อง Heaven นะครับ แล้วก็เซต New ริคังเนาะ เป็นเซตโจมนะครับ ของดีๆก็ประมาณนี้เนาะ มันสุ่มในสุ่มในสุ่มแบบเยอะมาก <laughs> อ่าถ้าจะซื้อกล่องแล้วพวกนี้นะครับ ก็มาซื้อใน Cash Shop เนาะ กดที่คำว่า New นี่นะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นถุงในสุ่มในสุ่มเนาะ ส่วนแฟร์ประจำ patch ก็จะเป็นอันนี้นะครับ กล่องนี้เนาะ กล่องนี้ก็จะมีของหกอย่างนะครับเนาะ เราซื้อมาแล้วก็สุ่มนะ ได้หนึ่งในหก อันนี้แหละแน่ๆนะครับ จะต้องสุ่มนะ หนึ่งในหกแหละ ส่วน อ่า ส่วน patch นี้มันจะมีไอเทมเสริมนะครับเนาะ เป็นไอเทม cash มาใหม่นะ คือมันจะเพิ่มมาเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ นี่นะครับ patch นี้มันจะมีเนี่ยห่วงยางเป็ดนะครับ ห่วงยางเป็ดพวกนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะมีชุดนี่นะครับ ชุดว่ายน้ำอะไรนะของผู้ชาย นี่ของผู้ชายนะ คือปกติ อ่า patch ปกติมันจะไม่มีพวกนี้เนาะที่เขียนคำว่า new เนี่ย มันจะไม่มีนะครับ แต่ patch นี้มันเอาลง cash นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงด้วยเนาะ เนี่ยผู้หญิงก็เป็นบิกินี่ครับ อ่า นี่ใส่ไม่ได้เนาะ นี่ของผู้หญิงครับ ต่อมา อ่า อาวุธไม่มีเนาะ อ่า หลัง หลังก็จะเป็น surfboard นะครับนะ จะเป็นบอร์ดนี้นะข้างหลังนะ มีสี่อันเนาะ นี่ก็สำหรับสายแฟชั่นนะครับเนาะ อ่า ถ้าใครอยากได้ผม ผมแนะนำว่าให้รีบซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ครับ ไอ้ที่เขียนว่า new นะ ถ้าหมด patch นี้ไป อ่า มันจะเอาออกนะครับ มันเอาออกแล้ว ถามว่ามันจะกลับมาอีกไหม อ่า มันก็จะกลับมาอีกครับ แต่ว่าเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ครับ ผมไม่เห็นมันกลับมาหลายปีนะ ปีนี้มันเพิ่งเอามาลงนะครับ ปีก่อนก็ไม่มีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แนะนำว่าถ้าใครอยากได้ก็รีบซื้อนะครับเนาะมันมันจะวนมาเมื่อไหร่ไม่รู้แหละนะ อันนี้เนาะ ประมาณนี้ครับอันนี้ไม่มีอะไรเนาะเป็นแฟชั่นนะครับ หมดละ อ่าต่อมานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดใน patch นี้เนาะมันมันก็อัปเดตจะถามว่าครั้งใหญ่มันมันก็ <laughs> มันก็ไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับอ่า อ่ามันจะมีระบบใหม่เข้ามาเนาะ ระบบใหม่ก็คืออ่า สองแฟร์นะครับก็คือสามารถใส่แฟชั่นได้สองอันนะเดี๋ยวผมให้ดูครับปกติกระเป๋าเราจะมีแค่นี้หน้านี้เนาะใช่ไหม อ่าแต่ว่า ระบบใหม่นะครับมันจะมีช่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็กดไปเนาะ อ่าช่องนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นช่องใส่แฟชั่นอีก อีกชุดหนึ่งเนาะ อ่าถามว่ามันทำอะไรได้ก็คือนี่ครับ ปกติผมใส่หัวหัวเสืออยู่เนาะ ถ้าผมเอาเนี้ยเอาเอาผมนี้ดีกว่ามาใส่ช่องนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะกลายเป็นว่า ช่องนี้เราจะโชว์นะครับอ่า อ่าตัวละครของเราจะจะแสดงผลกับแฟร์นะครับก็คือช่องเล็กๆนี้เนาะ อ่ามันจะโชว์ ตามช่องนี้นะ อ่าลองใส่อันอื่นนะครับชุดนะอ่าใส่ชุดนี้ clothing อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ อ่าถามว่า ประโยชน์ของช่องนี้คืออะไรนะครับอ่าระบบใหม่เนาะก็คือ ก็คือมันจะแบบว่าเรา เวลาเราอ่าเวลหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราต้องใส่เซตแบบเซตที่มันตีแรงๆอ่ะถูกไหมอ่าใส่เซตตีแรงแต่ว่าเซตตีแรงๆอย่างเงี้ยมันมันไม่สวยนะครับอ่าสมมติว่าผม ผมออกนี่ก่อนอ่า ผมใส่แบบ ชุด ดี เค อย่างเงี้ย มันโจมตีแรงใช่ไหมเนี่ยหมวกอย่างเงี้ย โจมตีแรงนะครับ เด็กเด็กสิบอะไรเงี้ยอ่าใส่ชุดเนี้ย อันนี้คือชุดที่ตีแรงของผมที่สุดเนาะผมจะใส่เซตนี้เวลาเวลหรือเวลาทำอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> อ่าผมจะใส่ชุดนี้นะแต่ว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมใส่เซตนี้มันตีแรงก็จริงแต่มันไม่สวยอะครับ มันไม่สวยเลยอะเขาเลยสร้างระบบนี้มาครับสองแฟนนะก็คือ เราก็โจมตีเท่าเดิมครับแรงเท่าเดิมแต่ว่าเวลา เวลาความน่ารักเนาะความน่ารักเวลาตีมันก็จะมาเป็น <laughs> เป็นตามช่องนี้เนาะ อยากตีแรงเท่าเดิมแหละ แต่ว่าอยากอยากน่ารักด้วยอ่ะใส่ตรงนี้ดีกว่าอ่าแล้วก็มาใส่ตามเซตนี้นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะเนี่ย เฟสหนึ่งเฟสเฟสสองก็คือมีเหมือนกันหมดนะครับ เบื่อหลังอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับเนาะ ถามว่าตีแรงเท่าเดิมไหมตีแรงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าน่ารักขึ้นเนาะอ่า แล้วก็ในในเซตนี้ครับ ไอที่ช่องที่เราเพิ่มมาเนาะอันเนี้ย ถ้าเราใส่เซตโจมอ่ะ มันจะไม่เพิ่มนะครับ F Effect Set จะไม่เพิ่มนะตรงนี้ ไอของที่ลงไอช่องเล็กๆตรงเนี้ย จะไม่แสดงผลของ เอฟเฟกต์ นะครับ แบบว่า Dex อย่างเงี้ยก็ไม่เพิ่มนะ ไอโจมตีสามสิบก็ไม่เพิ่มนะครับ ก็คือใส่เป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูกัน อ่า จากตอนนี้ผมโจมตี หกพันเก้าร้อยสอง นะครับเนาะ หกพันเก้าร้อยสอง เนี่ย ถ้าผมใส่อันนี้ใช่ไหม ใส่ชุดนี้ไปปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นเป็นชุดนี้เนาะ แล้วก็ damage เพิ่มนะครับ เป็น เก้าพันสิบสอง เนาะ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่อยากใส่เสื้อตัวเนี้ย อ่า แล้วผมเอาเสื้อตัวนี้ใช่ไหมครับ ไปใส่อันนี้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหม damage ไม่เพิ่มนะครับ แต่ถ้าใส่ตรงที่เดิมเนี่ย มันเพิ่มนะ อ่า แต่ถ้าเอาไปใส่ในช่องเนี้ย ไม่เพิ่มนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ สรุปง่ายๆก็คือ ไอ ไอแฟชั่น ไอช่องที่เพิ่มมาใหม่อะครับ ระบบสองแฟนนั่นก็คือ เพื่อ อ่า เพื่อเวลแล้วแบบทำให้เรารู้สึกน่ารักขึ้นนะครับ <laughs> อยากใส่แฟร์แบบว่าน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะ เวลาเวลเนาะ อ่า แต่ว่าพลังโจมตีเท่าเดิมอย่างเงี้ย อ่า อย่างนี้นะครับ นี่คือประโยชน์ของมันเนาะ แรงด้วยน่ารักด้วยนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า แพทนี้นะครับ มันจะมีเข็มขัดเนาะ หลังจากแพทที่แล้วไม่มีนะครับ อ่า เข็มขัด จะเป็นเข็มขัดน้ำแข็งนะครับ อ่า ตัวที่เราต้องตีเอาเส้นนะ เส้นกิจกรรมนะครับ ไอเทมกิจกรรมนี่แหละ มันจะเป็นรูปน้ำแข็งนะ เดี๋ยวผมตีให้ดูกัน นี่ครับ นี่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  ไอ้ก้อนอย่างนี้นะเนี่ย ไอ้ก้อนนี่นะครับ ไอ้ก้อนน้ำแข็งนี่นะ อันไอเนี้ย นี่ครับ เราต้องเก็บให้ได้สิบห้าอันนะครับ สิบห้าอันเนาะ เดี๋ยว แล้วก็ไปแลกกับไอ้ช่างตีเหล็กนะครับ อันนี้นะน้ำแข็งผมว่าตอนนี้ผมฟาร์มมาแล้วแหละ อ่า มีเป็นร้อยละ นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดนี่นะครับ quest quest อยู่นี่นะ อ่า แล้วก็กดไป นี่ครับ แลกกับ อ่า ไอ้น้ำแข็งเมื่อกี้นะ สิบห้าก้อนนะ อ่า กด Accept นะครับ อ่า รับละ อ่า มาดูตัวเข็มขัดกันนะครับ อันนี้เข็มขัดนี้จะ เอ็กซ์ พี อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณสามนั่นแหละครับเนาะ อันนี้ก็คือเข็มขัดคูณสาม อ่า แล้วเข็มขัดเนี้ย จะอยู่ได้สิบสองชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรารับแล้วนะ อ่ะตอนนี้ก็ มีสิบสองชั่วโมงเนาะถ้าเราใช้หมดสิบสองชั่วโมงก็คือจะไม่มีแล้วนะอ่าวันนี้ก็จะไม่มีละถ้าเราใช้ครบนะ แต่ว่าเข็มขัดเนี่ย สามารถอ่ารับได้ทุกวันนะครับ ก็จะรีรีตามวันเนาะ อ่ารีตามวันก็สี่ทุ่มนะครับเนาะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เข็มขัดนี่ก็ไม่ได้แย่นะผมว่าฟาร์มง่ายนะครับ แต่ว่าประเด็นมัน คูณสามอะเนาะ ถ้า patch โหดๆมันจะแบบเข็มขัดคูณสี่แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเนาะ แล้วผม สังเกตนะครับ มันอัปเดต patch ใหม่เนาะ แต่ว่าไอไอเทมสองอันเนี้ยมันไม่หายนะครับ ไอเงี้ย ไอน้ำมะม่วงอ่ะ มันก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีกนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะ อ่าแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะทับกับเข็มขัดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเลยอ่าลองดูดีกว่า ลองให้ดูเลยว่าจะทับหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าทับอ่ะ อืมไปนี้แล้วกันนะครับแบบนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ผมเก็บวิญญาณแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเค น่าจะพอละ เดี๋ยวผมเลือกเลือก map แป๊บนึงนะ <laughs> แบบเมื่อกี้มันเอ่อมันมีตัวบินนะผมอยากดู เอ็กซ์ พี ชัดๆนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมตีตัวนี้นะเอา Deadman Snake นะครับ อ่า อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สามหมื่นนะครับนะประมาณสามหมื่นนะ ลองตีอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อ อี เอ็กซ์ พี แต่ละตัวไม่เท่ากันนะ เอา Deadman Snake นะ อ่าประมาณสามหมื่นนะครับ แล้วผมลองใช้ น้ำมะม่วง หายตัวนั้นแป๊บนึงอ่าอยู่นี่ อืม แค่เป็นสามหมื่นแปดนะครับอ่าแสดงว่า ไอเอฟเฟกต์น้ำมะม่วงนี่เนาะน้ำมะม่วงนี่กับเข็มขัดนี่ไม่ทับกันนะครับ อ่าถือว่าใช้ได้เลยบอกเลยว่าใครดองจาก patch ที่แล้วนะหวานเจี๊ยบครับ เวลก็ เวลก็เท่ากับเข็มขัดคูณสี่เลยแหละ อ่าเพราะว่า อันนั้นคูณสามอันนี้คูณอีกอ่าคูณสองก็จากสองร้อยอ่าอันนี้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น อ่าคูณสองก็ อีกหนึ่งร้อยเนาะก็สามร้อยก็คูณสี่แล้วครับ หมดเลยครับ สายเวล หวานเจี๊ยบ <laughs> ถ้าใครดองไว้นะ ครับแพทแผ่นนี้ก็หมดแล้วเนาะ อ่า ผมก็ อ่า การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาตัว ขอลาตัวอีกแล้ว ขอตัวลาครับ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย